แต่ของกระทรวงเกษตรครับ กระทรวงเกษตรเนี่ย วันนี้ ก็มีการจ่ายเยียวยาอยู่สองส่วนนะ
ค่ะส่วน
คุณผู้ชมที่ฟังผมอยู่บอกเออฉันได้แล้วนี่เออทำไมคุณหนอมบอกว่ายังไม่ได้
ค่ะ
อ่าก็คือถ้าอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ความเสียหายไม่มากเนี่ยอันนี้ท้องถิ่นเขาจ่ายไปเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบเรียบร้อยไปสามสิบจังหวัดแล้วนะ
อืม
จากจำนวนพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมหกสิบห้าจังหวัดพื้นที่ได้รับความเสียหาย ห้าจุดห้าเก้า ล้านไร่ตัวเลขโดยประมาณนะครับเป็นนาข้าวเนี่ย สามจุดหกแปด ล้านไร่เป็นพืชไร่พืชผัก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านไร่เป็นไม้ผลอีก เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ นะครับราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน หกแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ รายนะครับให้ความช่วยเหลือไปแล้วเสร็จสิ้นสามสิบจังหวัด ที่เหลือก็อีกสามสิบห้าจังหวัดนะครับที่ชาวบ้านร้องถามอยู่เนี่ยว่าเมื่อไหร่จะได้สตังค์นะครับถ้าเป็นนาข้าวก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่สูงสุดนะครับไม่เกินสามสิบไร่ต่อครัวเรือนพืชไร่และพืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ นะครับไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่
ค่ะ
นะครับอันนี้ข้อมูลที่เขาบอกว่าเขาช่วยเสร็จไปเมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนหกห้านะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนี่สามสิบจังหวัดแล้วที่เหลือก็อย่างที่ชาวบ้านเขาทวงถามมาที่เราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เราก็ติดตามหาความคืบหน้าให้กับคุณผู้ชมต่อไปนะ แต่ว่าท่านโฆษกกระทรวงเกษตรไม่ว่างไม่เป็นไรครับผม ประสานไปที่ดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับท่านก็ช่วยตามให้ถามผมว่ามีจังหวัดใดบ้างบอกเป็นการทั่วไป
อืม
นะครับก็ให้ท่านได้ช่วยเร่งรัดกับทางกระทรวงเกษตรเพื่อตอบคำถามชาวบ้านนิดหนึ่งเพราะอะไรอะครับ
เพราะ
ถามว่าทำไมชาวบ้านเรื่องมากเหรอที่มาทวงถามอยู่ได้อะ คือชาวบ้านเขาจะลงทุนใหม่ไง
ลงทุนในส่วนที่เสียหายไปแล้วก็
ในส่วนที่เสียหายอะครับที่เสียหายก็จะได้แก้ตัวหรือเขาจะได้เริ่มต้นฤดูการผลิตเขาก็ต้องเอาไปชำระหนี้สินหรือว่าไปซื้อเมล็ดพันธุ์โน่นนี่นั่นน่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่
เขาอยากได้วันวอเวลานออย่างน้อยมันเขาควรจะต้องมีกรอบเวลาให้เขาหน่อย
มัน คือมันสำคัญนะ เพราะว่าต้องปลูกพืชให้ตรงตามฤดูกาลนี่สำคัญ แล้วก็ตรงกับส่ภาพแวดล้อมของพื้นที่ของแต่ละ
ใช ครับ
แต่ละท่านด้วย
ควรวางกรอบอ่ะ
ใช่
ซึ่งผมก็ผมก็พูดแบบไม่เกรงใจใครอะนะ <laughs> พูดอยู่เสมอว่าเวลามีมติเรื่องใดออกมาขอให้มีกรอบเวลาที่ชัดเจน
ระยะเวลา
ให้ระยะเวลา
คนจะได้เห็นสโคปว่า เอ๊ะ เราจะต้องวางแผนยังไงทำอะไรบ้างหลังจากนี้ต่อไป
เออ ใช่เดี๋ยวภายในเดือนนี้เดี๋ยวรัฐบาลจะจ่ายเงินมาให้อ่าก็มีกรอบนะ
ค่ะ อ่า มีเงินละ เตรียมไปซื้อเมล็ดพันธุ์ มีทุนละ
เออวางแผนได้บอกเจ้าหนี้ได้อะเออเดี๋ยวคุณรอเดือนมีนานะ
อ๋อ ค่ะ
เออเดี๋ยวได้เงินจากส่วนนี้มาเดี๋ยวจะมาจ่าย
อื
นะครับหรือไปหรือยังไม่บอกเจ้าหนี้ไปเครดิตไปเจ๊ฝนนะร้านเจ๊ฝนเนี่ย้
โอ ยเจ๊ฝนไม่มีเครดิตแล้ว
เอออยากได้เมล็ดพันธุ์อยากได้ปุ๋ยอยากได้ยานะเจ๊นะเดี๋ยวเอามาก่อนนะเดี๋ยวรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเยียวยามาให้เนี่ยสิ้นเดือนนี้เจ๊ว่าโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างนี้ก็เจ๊
พอเจ๊ได้ยินข่าวรัฐบาล อ้าว เจ๊เชื่อมั่นละอ่ะเอาไป
เฮ้ยจริงเหรอรัฐบาลจะให้จริงอ่ะนี่นี่นี่มติ
อ้าว search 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 ดู
มติคณะรัฐมนตรีเจ๊ดูดิเดี๋ยวเจ๊ดูอ่ะ
เอออ่าโอ้
โอเคไหม
เชื่อมั่นได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปเลย เอาเงินไป ดอกเบี้ยเท่าไหร่
เออให้
ก็ว่าไป
ให้ของแถมตังค์ด้วยเออจริงไหมล่ะคือกรอบเวลาพวกนี้ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่ากระทรวงเกษตรไปสำรวจมา
เออ ใช่ค่ะ
แต่พอสำรวจเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเงินไม่ได้อยู่ที่กระทรวงเกษตร
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สำนักงบประมาณ
อ้าว ทำไมอยู่ตรงนั้น
เรื่องผ่านคณะรัฐมนตรีมนตรีก็อนุมัติอนุมัติปั๊บก็มาที่สำนักงบประมาณสำนักงบประมาณก็ต้องมาจัดสรรงบไปให้กระทรวง
อืม อืม
ตรงนี้สำนักงบประมาณไม่ได้อยู่หน้างานกับเกษตรกร
อื
ท่านอย่าไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ได้นะ
ม แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นขั้นตอนของระบบของราชการอะเนาะ
เออแต่ต้องทุกข์ร้อนกันไปด้วยกันนะ
เออค่ะ
นะครับเอออันนี้ก็ผมก็ฝากกระตุกกระตุ้นไปตรงนี้หน่อยนะเพราะว่าชาว่บ้านเขารอคอยเม็ดเงินส่วนนี้อยู่แม้จะไม่มากสำหรับใครบางคนแต่สำหรับเกษตรกรเนี่ยมันมาก
อ่ะ ใช ค่ะ อืม ใช
นะครั่บ